สัปดาห์นี้ในจับเข่าคุยหุ้นไปพบกับคุณนฤมลเอกสมุทรค่ะ
MEGA คือใครเกือบหลับแต่กลับมาได้ เราอัปเกรด 2 ระดับนะคะ จาก underperform เป็น buy มีจุดเด่นการลงทุนอย่างไร ไปติดตามกันในคลิปเลยค่ะ ธุรกิจแรกก็คือผลิตและจัดจำหน่ายยาใช่เลย
อืม
ยาและผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเราอาจจะเรียกว่า
อ่าอ่า
supplementary เนี่ยเนาะวิตามินอะไรเงี้ยแล้วเขามีอีกอันหนึ่งที่เป็น
อืมอืม
core business ด้วย ก็คือธุรกิจจัดจำหน่าย เป็นธุรกิจที่ไม่ได้แบรนด์ของตัวเอง จัดจำหน่ายประเทศที่เป็น
อ๋อ
frontier market นิดนึง เช่นพม่านะคะ
อ่าอ่า
เวียดนาม แล้วก็กัมพูชา
อืม
MEGA เรารอคอยมา 2 ปี เราคอย valuation ด้วย
อืม
ยังคิดว่าก็เป็นจุดที่คิดว่าเรากลับ เข้าไปลุ้นที่ target ของเรา
จับเข่าคุยหุ้น เจาะลึกการลงทุนหุ้นไทย พร้อมโพยหุ้นแนะนำประจำเดือน
ค่ะวันนี้เราจะมาแนะนำหุ้นนะคะอาจจะมี Market Cap ที่เล็กนิดนึงนะคะแต่เรามองว่าเล็กพริกขี้หนูนะคะเพราะว่าด้วยปัจจัยเศรษฐกิจบ้านเราในตอนนี้เนี่ยหลายๆบริษัทก็ยากที่จะเห็น Organic Growth นะคะแต่บริษัทยาอย่าง MEGA ทำได้เราก็เลยชวนคุณนฤมลเอกสมุทรนะคะนักวิเคราะห์หุ้นขนาดกลางและเล็กของบริษัทหลักทรัพย์เกียรตินาคินภัทรมาคุยกันค่ะคุณเฮียงก่อนอื่นเลย คุณผู้ชมหลายๆท่านอาจจะไม่รู้จักว่า MEGA คือใครทำธุรกิจอะไรแนะนำสักหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะยินดีค่ะ ถ้าเราพูด MEGA เนี่ยคนอาจจะเอ๊ะ MEGA ไหนมันมีหลายอย่าง MEGA
เออเมกาบางนาหรือเปล่า
บางนาเอ๊ะหรือว่า MEGA ชื่อกองทุน
เออยังไง เออ
แต่ถ้าเราพูดว่า MEGA We Care
อ่า
ก็จะมีความคุ้นหูติดหูขึ้นมาเฮ้ย MEGA We Care อ๋อเห็นโฆษณาอยู่สโลแกนมันทำอะไรนะอะไรเงี้ย
อืมอืม อืม
เพราะฉะนั้นพอ MEGA We Care ปุ๊บ
อืม
อันนี้แหละค่ะคือ MEGA ที่เราจะคุยกันวันนี้
อ่า
ชื่อบริษัทคือ
ค่ะ
MEGA Life Science
อ่าโอเค
ธุรกิจของเขาเนี่ยจริงๆหลักเลยเนี่ยมี2ธุรกิจ
ค่ะ
ธุรกิจแรกก็คือผลิตและจัดจำหน่ายยาใช่เลย
อืม
ยาและผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเราอาจจะเรียกว่า
อ่าอ่า
supplementary เนี่ยเนาะวิตามินอะไรเงี้ยนะคะอันนี้คือเป็นธุรกิจเราเรียกว่า
อืมอืม
branded business อันนี้จะ contribute ประมาณสัก 55% ของรายได้
อืม
ก็ใหญ่ถูกไหมเกินครึ่งนะ
ใช่ใช่
แล้วเขามีอีกอันหนึ่งที่เป็น core business ด้วยก็คือธุรกิจจัดจำหน่าย
อืม
จัดจำหน่ายก็คือว่าการจัดจำหน่ายเนี่ยเป็นธุรกิจที่คือไม่ได้แบรนด์ของตัวเองจัดจำหน่ายประเทศที่อาจจะเป็น
อ๋อ
frontier market นิดนึงเช่นพม่าแล้วหลักมี3ประเทศพม่า
อ่าอ่า
นะคะเวียดนามแล้วก็
อืม
กัมพูชา
อืมอาจจะมีผลิตภัณฑ์อื่นๆไป
ใช่มาด้วยแล้วจัดจำหน่ายให้เขาใช่ใช่
ว่าจ้างเขาจัดจำหน่ายอา
อันเนี้ยจะ contribute รายได้ประมาณสัก 43%เทียบกับธุรกิจ branded ที่เมื่อกี้ 55%เนาะแต่อันเนี้ยกระจายการขายแบรนด์ของตัวเองอะ34
ค่ะ
ประเทศทั่วโลก
อืมโอ้เยอะนะเออไปเยอะมาก
บางคนอาจจะถามว่าอ้าวแล้วถ้าเหลืออีกนิดนึง 2%คืออะไรอันนี้คือธุรกิจรับจ้าง
อา
OEM อันนี้เล็กน้อยเล็กน้อย
อ๋อ โอเคโอเคนิดๆหน่อยๆค่ะ
เพราะฉะนั้นเราจำ สองธุรกิจหลัก อันนั้น
ค่ะ
ได้ค่ะเนี่ยคือธุรกิจของตัว
อืม
MEGA ที่เราพูดว่าเอ๊ะ MEGA We Care
คืออะไร
มันก็คือธุรกิจที่สะท้อนถึงสโลแกนของตัว branded business ที่เป็น
อา
product ของเขาเอง
อืม
มีแบรนด์ของตัวเอง
เออทีนี้คุณเฮียงก็คือล่าสุดก็แบบมีความมั่นใจในบริษัทนี้เยอะขึ้นมากเลยนะปรับเรตติ้งจาก underperform เป็น buy เลยอันนี้ความมั่นใจมาจากไหนแบบ
สอง notch ใช่ไหมพี่ดาสอง
ยังไงคะ
notch เลยนะ
ใช่ใช่
คือต้องเล่าให้พี่ดาฟังนี้ค่ะ และ ลูกค้าของเราทุกๆผู้ชมทุกท่าน
อืม
คือ MEGA เนี่ยเราอะรู้สึกเรามีมุมมองในเชิงลบก็คือ bearish อะมาตั้งแต่ปี 2023
ใช่ใช่
2 ปีซ้อนนะพี่
ค่ะ
คือ underperform มา 2 ปีซ้อนตั้งแต่ 2023 24 เพราะอะไร เพราะว่าถ้าย้อนเวลากลับไปนั่ง time machine กลับไปนะ ปี 2023 เนี่ยอย่าลืมว่าเป็นปีแรกที่เราเพิ่งได้รับการ reopening
อืม
เราเพิ่งเปิดเมืองกัน แล้วถ้าย้อนกลับไปอีก 2022 21 เกิดอะไร ตอนนั้นน่ะยังมีโควิด
อ่า
แล้วธุรกิจแน่นอนยาโรงพยาบาลอาหารเสริมโอ้โหวิตามินซีกินกันพันมิลลิกรัมเกินไปถึงไหนตอนไหน
เออเออจริงจริงจริง ใช่
ตอนนั้นก็คือได้รับประโยชน์จากตอนระบาดจากโควิด
อ๋อก็คือตั้งฐานไว้สูงมาก
แบบสูงปิด ยังไงเนี่ยพอเข้าปี
อืม
2023 เนี่ยมันต้อง normalize
มันต้องลง อืม
เขาเรียกว่ามันต้องรอ normalize นะคะ เพราะฉะนั้นมันดีกว่าปกติเนี่ยเราต้องดูว่าเฮ้ยพอมันเริ่มหมดไอ้ windfall อันนั้นไปแล้วเนี่ย
อืมอืม
จริง ๆ แล้ว corporation น่ะมันอยู่ที่เท่าไหร่ เพราะนั้นเราก็ขอดูก่อน เพราะนั้นเราขอดูแต่เราดูมา 2 ปีซ้อนแล้วค่ะพี่ดา แล้วก็มันถึงเวลาแล้ว เพราะว่าสิ่งที่เรา เห็นเนี่ยคือ 2 ปีที่ผ่านมา พอกำไรเริ่ม normalizing normalizing ก็คือแปลว่า 2023อ่ะกำไรก็ลดลง
อ่าแน่นอนเพราะเราเปรียบเทียบกับ2022ซึ่งศูนย์ฐานสูง
ใช่ ค่ะ 2024 ไตรมาสหนึ่งอ่ะจริงๆ
อืม
ยังไม่ค่อยดีนะ
อืม
ยังไม่ค่อยดี แต่ว่าเหตุผลอีกเหตุผลหนึ่งที่สำคัญ นอกจากที่เรารอกำไร normalizing ก็คือว่าธุรกิจหลักเมื่อกี้ที่บอกไปก็คือ branded business อะค่ะ ซึ่งเป็นธุรกิจที่ margin เยอะ gross profit margin อะ 65% เทียบกับ
โอ้อา
distribution ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ธุรกิจ distribution gross profit margin อยู่ใน range แบบ 25%บ้าง 30%บ้างนี่เกินครึ่งนะที่ห่างกันกับ
อืม อืมอืม
เราจับ track ตัวเลข branded business ว่าเฮ้ยถ้า branded business เนี่ย มันเริ่มโตเมื่อไหร่เนี่ย อันเนี้ยเริ่มจะเป็นสัญญาณบวกแล้ว
อืมว่าบริษัทจะมีกำไรเยอะแหละ
ใช่ เพราะว่า margin มันเยอะไง
อืม อืม
แล้วตรงเนี้ยมันเริ่มกลับมาบวกตอนไตรมาส 2เริ่มบวกแบบตอนไตรมาส2เรายังไม่เชื่อนะ
อ๋อ
ขอรอดูก่อน
ค่ะ
2เริ่มบวก3เริ่มบวก
อา
4เริ่มบวก
อาเห็น trend มาแล้ว
ที่เพิ่งออก บวกประมาณสัก 6-7% ว่าเทียบ year on year
อา ก็โอเคก็เพิ่มขึ้นเรื่อย
แต่คราวนี้จะมีคำถามว่าเฮ้ยอยู่ดีจะมาบวกได้ไงบวกแบบอยู่มาวันหนึ่งจะจากแบบ normalize เอาฉันบวกอย่างเงี้ย
ๆมันมาจากไหนเออ
มันมีคำอธิบายค่ะมันมีสิ่งที่สำคัญที่บริษัททำซึ่งจะเล่าให้นักลงทุนฟังก็คือว่า
อาค่ะ อืม
ตอนโควิดอ่ะอย่าลืมว่าตอนนั้นอ่ะไม่ได้มี product launch อันใหม่เลย
ขายไอ้ที่มีอยู่เนี่ยแหละโอ้โฮขายดีเป็นเทน้ำเท่ท่า
สำหรับตัว ใช พอเราทำดีเราจะไปนะคะเราก็ไม่ต้อง push แล้วโรงงานบางช่วงก็ปิดด้วย
อืม อืม
เพราะฉะนั้นไม่ต้อง product ใหม่ NPD ไม่มี
อืม
แต่พอเริ่มเปิดเมืองเริ่มจะ launch product ใหม่การ launch product NPD ใหม่ๆเนี่ยเริ่มขึ้นอย่างมีนัยยะก็ปี
อืม
2024เนี่ยเปิดตัว product ใหม่เนี่ยประมาณสัก33 NPD
โอ้ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
พอเปิดปุ๊บนี่ไงพอเปิดปุ๊บฉันรอแป๊บนึงรอเวลาแป๊บนึงมันเริ่มออกดอกออกผล
อาเริ่มติดตลาดแล้วอา
กับ มันก็เริ่มกลับมาเป็นเห็น branded business sale เริ่มกลับมาเป็นบวกอย่างที่เล่าให้ฟังไปเพราะนั้น
อืมๆมีที่มาที่ไป
ใช่ trigger คือออก
เออ
product ใหม่
ค่ะ
รอแป๊บหนึ่งแล้วก็เห็นผลเป็นยอดขายซึ่ง2025เนี่ยค่ะแผนการเปิดเขามีอยู่
อืม
new NPD อ่ะก็คือประมาณสัก 36 NPD สินค้าใหม่ที่จะออก
อ๋ออ้อก็เพิ่มขึ้นมาอีกอา
พี่ดาแล้วใน36นะเราต้องมีความเข้าใจด้วยว่า36อ่ะ product ที่ออกอ่ะมันไม่ได้เน้นวิตามินแล้วนะ
มันคือ product อะไร อ้อ
คราวนี้มันเน้นแบบยา
อ๋อก็ยังไงต้องใช้
ใช่ยามันเป็นของจำเป็น
ค่ะ ใช่ๆเพราะวิตามินเนี่ยไม่กินก็ได้
ใช่ไหมคะ 1ใน 4 แต่ยาเนี่ยถ้ามันยัง resilient ยังไงก็ต้องทำแล้วยาของเขาอย่าลืมว่าเขาเป็นยา
อืม
generic drug
อา
ซึ่งราคาเนี่ย
สามัญประจำบ้านอา
มันคือมันอาจจะมี
ไม่ได้แพง
original เขาทำ
อา
มาแพงใช่ไหม
อา
พอมันผ่านไปหมดในเรื่องของ patent มันก็ราคาต่ำกว่า
อืม
original drug อย่างน้อย มีครึ่งหนึ่งอะ
อืมๆ
อย่างที่เคยเราเขียนใน report
ค่ะ
generic drug ประเทศไทยอะพี่ดาแทบจะถูกสุดในโลกแล้วอะ
อืม อืม
ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยมีค่าเฉลี่ยมีนะคะของทั้งโลก
ค่ะ ค่ะ
90% อะ
โอ้โอ้น่าสนใจ
เพราะนั้นนี้มันก็เป็นเทรนด์ด้วยพอเศรษฐกิจมันเริ่มไม่แน่ไม่นอนใช่ป่ะ
อา ค่ะ อา
ถ้ามันเป็นยาที่เรา generic drug มันถูก
ยังไงก็ต้องใช้กินทุกวันเออผู้ป่วย
ใช่ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเหตุผลนอกจาก normalize earning แล้วเนี่ยธุรกิจ
อืม
branded business เนี่ย
อืม
มันเริ่มกลับมาโต
อืม
ใช้ได้ละดีใช้ได้ละ
อืมโอเคทีนี้ไอ้ตัวเลขไตรมาส4เพิ่งออกมาแล้วก็เลยสรุปทั้งปี2024เป็นยังไงบ้างคะ
ไตรมาส 4เนี่ยชัดเลยก็คือไตรมาส 4กำไรเนี่ยถ้าเป็น core profit 626 ล้านบาทเริ่มโต 4% year on year
อืม
อันนี้คือดีแล้ว Q on Q บวก 16% อันนี้คือดีแล้วจากที่ติดลบนะคะ
อืมๆๆ โอ้เออ เออ
เพราะนั้นคือบริษัท MEGA เนี่ยจะเป็นบริษัทที่เราต้องมองว่า คือเนื่องจากเขาขายยาไงเขาก็จะโตแบบเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วจะไปหวังเขาจะมาอยู่มาวันหนึ่งฉันจะโตแบบ
ค่ะ เรื่อยๆ แบบตูมตามไม่ได้มีแต่ก็
<laughs> อันนี้ไม่ใช่ แต่ไปเรื่อยๆไปใช่โตไปได้เรื่อยๆ
โตไปได้เรื่อยๆเออ มันก็ไม่น่าจะมีการลดลงแล้วล่ะตอนนี้คือน่าจะโต
ใช่ ใช่เพราะนั้นกำไรต่อไตรมาส
เพิ่มขึ้นเรื่อย
4อ่ะเริ่มกลับมาโต year on year
ๆอืม
ปี 2024 ทั้งปีเราอาจจะเห็นกำไรลบ 4% แต่เราต้องมองให้ลึกกว่านั้นอีกนิดนึง
ค่ะ อืม
เพราะว่าครึ่งหลังอ่ะมันเริ่มกลับมาโต year on year ครึ่งแรกมันติดลบ
อ๋อ
แต่ครึ่งหลังมันเริ่มโต
โอเคโอเค
เพราะนั้น เฉลี่ยกันทั้งปีอาจจะดูลบ แต่ครึ่งหลังมันมีโมเมนตัมที่เริ่ม
อ่า แต่เทรนด์มันกำลังขึ้นอ่ะมันอยู่ขาขึ้นอืมอืมอืมโอเคถามเรื่องความเสี่ยงเมื่อกี้มีพูดถึงพม่าถึงเมียนมาว่าก็มีธุรกิจทีนี้สถานการณ์ที่นั่นก็ไม่ค่อยดีนะคุณเฮียนจะมีกระทบกับ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
MEGA ไหมคะ
พม่าเนี่ยเมียนมา
อืม
ความเสี่ยงก็ยังคงเป็นความเสี่ยงอยู่
อืม
มัน 2023 แย่ 24 ก็ยังแย่อยู่ ไตรมาส 4 ก็ยังมีสัญญาณว่าแย่อยู่
อืม
ตัวเลข distribution sales อะค่ะ ลดลง 33% year on year คือยังไงก็ลง
อ่า
แต่ธุรกิจ ที่เมียนมาเนี่ย ต้องบอกว่ามันมี 2 ผลิตภัณฑ์หลักเนาะ อันแรกที่มันเป็นเกี่ยวเป็นตัวยา
ค่ะ
pharmacy เกี่ยวกับยา เพราะนั้นยาเนี่ยยังไงอ่ะมันก็เป็นสิ่งที่จำเป็นใช่
อ่า ยังไงมันก็ขายได้นะเออเออ
แต่ไอ้ที่มันลงเนี่ยมันลงจากอะไรที่มันเป็นเขาใช้คำว่า consumer product ก็คือ supplementary กับ consumer product
อ๋อ อ๋อ อ่า
อันเนี้ยมันลงเยอะกว่า
อ่า
ในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยถามว่ามันลงจากจุดที่เริ่ม ต่อ2ปีก่อนเนี่ยมันลงมันลึกยัง
อืม
มันลงประมาณสักครึ่งหนึ่งแหละ เฉพาะไอ้ที่เป็น consumer product นะ
ค่ะ
ถามว่ามันยังมีความเสี่ยงข้างล่างไหมมันมี
อืม
มันมีไหมมันมีแหละ มันยังคงเป็นความเสี่ยงอยู่
อืม
แต่ว่าอย่างที่เล่าไปตอนต้นว่าประเด็นสำคัญคือว่าถ้า core business ก็คือ branded
มันยังไปได้ดี
มันดีเพราะ margin มันดี
อ่ามันก็เออมันก็ถัวเฉลี่ยได้นะ
มันควรจะ มัน more than offset เพราะนั้นมันควรจะต้อง net net แล้วมันต้องโตซึ่งอันเนี้ยมันเริ่มเห็นชัดตอนโดยเฉพาะตอนไตรมาส
หมอแดนด้วย อ่า เออ
4ที่จริงด้วยดูสิ distribution sale หายไป 30 กว่าเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่ว่า branded business รายได้โตมาสัก 7% year on year ทำให้ bottom line มันโตได้
อืม อืม
อันเนี้ยก็คือคำอธิบายว่าถามว่าเป็นความเสี่ยงไหมเป็น แต่ว่าวันเนี้ยเริ่มมีธุรกิจหลักอีกอันหนึ่งที่มันโตจนมัน
อืม
more than cover อันนี้ที่ลงไป
โอ้โอเคทีนี้มองปีนี้และ2025เป็นยังไง
2025 เนี่ยคือด้วยอย่างที่บอกเมื่อกี้เนาะธุรกิจยามันก็ต้องค่อยๆค่อยๆโตค่อยๆโตเพราะนั้น
ค่ะ เออเออเออ
รายได้เนี่ยจริงๆเราไม่ได้คาดการณ์เราคาดการณ์ไม่ได้คาดการณ์เยอะพอดีพอดีถ้า
ค่ะ
total เนี่ย revenue โต 3%เอง
อืม
แต่ 3%น่ะมันมาจากประมาณ 8%ของ branded business sale ที่มันโต้
โอ อ๋อตรงนั้นก็คือยังดีมาก
ใช่ไหมคะส่วน distribution ก็ทำติดลบไป
เออเอออืม
เพราะนั้น bottom line ในเรื่องของกำไรหลักกำไร core operation core profit มันจะโตประมาณสัก 7-8% นะคะประมาณเลเวลนี้ก็คือ high single digit
อืม อืมอืมอืม
นะคะแล้วแต่ว่า high single digit อ่ะมันเป็น high single digit ที่มันน่าจะ sustain ได้ทั้งปี 2025 และ 26
อืมโอเค
จากที่ติดลบไง
ค่ะทีนี้ถามถึงราคาหุ้นและ MEGA เป็นยังไงไอตัว valuation ของหุ้นเป็นยังไงบ้าง
valuation ได้กับพี่
ค่ะ
ดีแค่ไหนแพงมากไปเราก็คิด step หนึ่งใช่ไหมเพราะตลาดแบบนี้โอ้โหแบบ
ใช่ใช่ใช่เออ เออเราก็ต้องดูนะถ้ามันแพงไปก็ไม่ไหว
พัน จริงพี่สันผันผวนเหลือเกิน
อืม
MEGA เรารอคอยมา 2 ปี เราคอย valuation ด้วยหุ้นเนี่ย
อืม
โอเค ก็ค่อยๆ draw down ลงมาเรื่อยๆ วันนี้ 2025 PE 12.5 เท่า ที่ราคาปิดเมื่อวานนี้
อืม
33บาท 75 ปี
อืม
2026 PE 11.5 เท่า
อืมอืม
ไม่มีหนี้นะ บริษัทไม่มีหนี้นะ net cash
อืมอืม อืม
เฮียงดูพวก balance sheet แล้ว พวก account receivable อะไรก็ไม่ได้ inventory ก็ไม่ได้มีประเด็นอะไร แล้ว yield 5.6%ปีนี้
โอเค
PE แบบ 10 ต้นๆ แล้วคือขายยาที่มันเป็นสิ่งที่จำเป็น
อา จำเป็นต่อชีวิตเออน่ะ
ใช่ แล้วมันโตทีละนิดเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะฉะนั้นที่คิดว่าด้วยลักษณะของ
ค่ะ
nature ของ business
อืม อืม
แล้ว driver อย่างที่เล่าไปว่า branded มันเริ่มกลับมา แล้ว multiple มันลงมาแบบ 10 เท่านิดหน่อยไม่มีหนี้ yield แบบ 5.6%อ่ะพี่เฮียงคิดว่าก็เป็นจุดที่คิดว่าเรากลับ เข้าไปลุ้นที่ target ของเรา 39 บาท
อืม อื
น่าจะได้ค่ะ
มอืมอืมโอเคขอบคุณนะคะคุณเฮียงค่ะ
ยินดี
ก็เห็นแล้วนะคะหุ้น MEGA นะคะแล้วช่วงนี้เนี่ยในแอป KKP Mobile นะคะก็ยังแจก Cashback ค่ะแล้วก็ตัวกองทุนด้วยนะคะเพียงกรอกโค้ด NEW นะคะ NEW เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ทาง Facebook Page ของ EDGE Invest นะคะวันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
เพียงลงทุนในกองทุนรวมที่ร่วมรายการ 1,000 บาทขึ้นไปจำนวน 2 กอง กรอกโค้ด LOVE รับวอลเปเปอร์แมวคู่รัก 1 คู่ 1 กุมภาถึง 30 มีนาเท่านั้น
เริ่มต้นลงทุนกับหุ้นและกองทุนรวมได้แล้ววันนี้ ง่ายๆ เพียงแค่ดาวน์โหลดแอป KKP Mobile